อ้าวเฮ้ย กระจกเราเป็นรูอย่างนี้เลยนะพี่นะ
ใช่ใช่
อืม
แรงเพราะว่า มันน่าจะเครื่องมาจาก เห็นไหมเพื่อนครับวิ่ง เส้นโลโก้รถวิ่งจากทางด้านนี้จะมุ่งหน้าไปฝั่งทางฝั่งนี้
ทางปทุมธานีเอ้ย มุ่งเออมาจากแถวดอนดอนเมืองอ่ะนะ
ใช่ครับ
มุ่งมุ่งมุ่งหน้าไปทางรังรังรังสิต
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วไงต่อครับ
ก็วิ่งมาเรื่อยๆมาถึงจุดบริเวณตรงนี้
เจอคือสสะพานข้าม
ก็ สะพานข้ามคลอง
ของรังสิต
คลองรังสิต
รังสิต
อ่า
ช่วงบริเวณนี้เลยก็ได้ยินเสียง เสียงดัง ก็ ลงไปดูก็สำรวจดูก็น่าจะมีคนปาหิน
อืม
อืม
ประมาณสักสามทุ่ม
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ตอนนั้นเรามากี่คนพี่
สองคน
มาสองคนกับแฟน
ใช่
อืมตกใจไหมพี่นะ
อืม
หรือว่า
เอ่ อ
กำลังทำสมาธิประคองรถอยู่
ก็ตกใจครับแต่ทีนี้ก็ไม่ ควบคุมรถ
อื
อืม
ม ตอนนั้นเป็นรถรถเปล่ารถหนักพี่ตอนนั้น
แล้ว
รถเปล่าครับ
อ๋อเป็นเป็นรถเปล่าด้วย
ใช่ครับ
แล้วเห็นคนไหมพี่เห็นคนหรือเห็นอะไรไหม
มันมืดมากเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
อืม
แต่เรามั่นมั่นอ่าใจว่าเป็นเป็นหินแน่นอน
มันต้องใช้หินนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มันมันมันไม่มีอะไรที่จะทำให้กระจกแตกได้ไง
อืม
ครับ
แล้วแล้วต้องมีคนปาแน่นอน
ใช่ น่าจะมีคนปา
แล้วในในกล้องมองเห็นไหมพี่เห็นอะไรไหม
ในกล้องมองเห็นแต่รอยร้าวเพราะว่า
อ๋อ
อ่ามันโดนเหนือกล้อง
อืม
ครับผม
หรือว่าตรง ตรงนี้ปัดน้ำฝนแล้วพี่
มันมีก้อนหินมันมีก้อนหินอยู่ตรงเนี้ยสองสามก้อนนะแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่มีเลยอ่ะ รุ่นฝั่งนู้นน่ะ ชอบปาก้อนหินมาฝั่งทางนี้
อ๋
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่า
อ
มันจะปาด้วยเรื่องอะไร
อืมก็คือ มี <coughs> ชาวบ้านเขาบอกว่ามีเคยมีวัยรุ่นเนี่ยชอบปาหิน
ใช่ใช่วัยรุ่นชอบปาหินจากทางทางด้านนี้เพราะด้านนี้มันมันมันสามารถ
ขึ้นมาได้
ขึ้นมาบนรางรถไฟได้
ใส่เออใส่รถที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าอย่างนั้นนะ
อืม แล้วพี่ไปแจ้งความยังพี่
ผมไปแจ้งความไว้ปากคลองรังสิต
แล้วตำรวจเขา ว่ายังไงมั่งเขาจะตามให้ไหมหรือว่าเขายังไง
เขาบอกว่าจะส่งสายตรวจมาดู
อ๋อ
ว่าอย่างนั้น
แล้วนี้มูลค่าเท่าไหร่พี่กระจกบานนี้
ทั้งกระจกทั้งฟิล์มก็ต้องมีห้าพันอ่ะ
อืมแล้วพี่อยากจะฝากอะไรถึงคนร้ายที่ที่ก่อเหตุไหม
ก็ ช่วงนี้มันก็เงินหายากนะก็
อืม
อืม
มาทำลายทรัพย์สินของคนอื่นเขาอย่างนี้ก็
อืม
อย่าทำเลย
มันเสียเงิน
อ่า
อืม
แต่พี่คิดว่าถ้าเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์โดนอย่างนี้เข้าไปเป็นอันตรายมากไหมครับ
ก็คงจะบาดเจ็บอ่ะที่ถ้าทะลุเข้าไปในตัวรถได้นะคงจะคงจะมีเจ็บอะครับ
โดนชน
อืม
เราไม่ได้ขวนขวายเองที่ผ่านมา